เป็นตัวหนังสือโบราณนะครับ นี่ครับให้ดูชัดๆครับ บนเส้นทางรถไฟสายอีสานใต้ครับผมวันนี้เราจะออกมาตามหาหลักเขตโบราณนะครับเป็นหลักเขตตั้งแต่ยุครถไฟหลวงเลยนะครับ ที่อยู่เบื้องหน้านั้นจะเป็นสถานีห้วยทับทันนะครับอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษเดี๋ยวเราออกไปตามหาหลักเขตโบราณกันครับ เดินตามทางรถไฟมาเรื่อยๆมาสะดุดตาอยู่ข้างทางรถไฟครับ นี่ครับเห็นไหมครับเข้าไปดูใกล้ๆครับ ลูกสีแดงๆ ป่าข้างทางรถไฟ โอ้พวงสีแดงนะครับ โดน ค้างคาวโดน สัตว์ป่ากินไปบ้างแล้วครับผม ว้าวเป็นผลไม้ป่านะครับผลไม้ป่า แถวบ้านผมเรียก หมากผีพวนนะครับ หมากผีพวน ว้าว อยู่ริมทางรถไฟสายอีสานใต้เลยครับ พวงนี้ครับไม่รอดครับผม ต้องเป็นอาหารของเราในวันนี้ไม่ได้กินนานแล้วนะครับ น่าจะเป็นสิบสิบปีแล้วครับผม วันนี้โชคดีมาตามหาหลักเขตโบราณได้มาเจอ ผลไม้ป่าครับหมากผีพวน ว้าว มีขบวนรถไฟมาพอดีครับผม ขบวนรถไฟกำลังมาครับกำลังดู หมากผีพวนอยู่พอดีเลย รถไฟออกจากสถานีห้วยทับทันมาแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นขบวนอะไรครับที่ทำขบวนจะวิ่งผ่านเราไปณวันตอนนี้ เร่งเครื่องมาแล้วครับเร่งเครื่องมาแล้วเสียงแบบนี้เป็นรถดีเซลรางแน่ๆครับ เป็นรถดีเซลรางท้องถิ่น422ครับ อุบลราชธานีตลอดไปทางที่สุรินทร์ลำชีครับผม ตอนนี้เราก็เดินมาในชุมชนของชาวบ้านครับ ชาวบ้านกำลังนี่ครับ ให้อาหารไก่ครับโอ้หลายตัวแล้วครับ เป็นสิบตัวแล้วครับเป็นไก่บ้านนะครับ เพราะว่าที่อำเภอห้วยทับทันนั้นเขา ขึ้นชื่อในเรื่องของ ปิ้งไก่ครับปิ้งไก่ ไก่ย่างไม้มะดัน ชาวบ้านเขาก็จะเลี้ยงไก่ เพื่อส่งเข้าร้านขายไก่ย่างนะครับ นี่ก็เป็นที่ของชาวบ้านครับ นู่นครับทางรถไฟ เห็นเสาโทรเลขนะครับนั่นคือแดนเขตของ ทางรถไฟครับจะมีเสาโทรเลขอยู่ เราก็เดินมาแล้วก็นี่ครับ ได้ผลไม้ มาด้วย <laughs> เป็นผลไม้โบราณนะครับ ของทางอีสานเขาเรียกหมากผีพวน โอ้มีน้องหมาเห่าด้วยน้องหมาจะไล่แบบเนี่ย นี่ก็เป็น บ้านของชาวบ้านครับเข้ามาในสวนเขาครับ นี่เป็นสวนต้นสักครับ ต้นสัก กำลัง ยืนต้นสวยแล้วครับ เรามาตามหา หลักเขตแดนโบราณครับ ในสวนของชาวบ้านโอ้ต้นนี้สวยครับ ต้นนี้ เหยียดต้นตรงสูงนะครับ เป็นต้นยางนานะครับต้นนี้ สูงครับน่าจะร่วมๆ15 เมตรได้แล้วครับ เป็นต้นยางนา ตรงไหนเนาะ เราเดิน ตามหากันครับ กับหลักเขตแดน รฟลรถไฟหลวงโบราณนู่นครับนู่น เห็นนะครับ ว้าว โบราณ โบราณแน่ๆครับของเก่าแก่แน่ครับดู มี ตะไคร่น้ำจับที่หลักเขตเขียว แบบเป็นธรรมชาติเลยครับ ว้าว หลัก เป็น ไม่ได้เห็นกันง่ายๆนะครับทุกวันนี้ไม่ได้มีกันจะได้ อยู่เก็บรักษาไว้ให้ได้เห็นนะครับ พอดีผม ถามมีเพื่อนเขาบอกมาว่า อยู่เนี่ยบริเวณนี้มี หลักเขตแดนโบราณอยู่ ผมเลยตาม ที่ คำแนะนำเขามา ด้านหน้าจะมี เหมือนจะมีสลักตัวหนังสือนะครับ ใช้เป็นการ เป็น หลักเขตแดนเสาปูนนะครับเสาปูนโบราณครับ เดี๋ยวพาเดินดูวนรอบทั้ง สี่ด้านครับผม โบราณของแท้นะครับเนี่ย มีตะไคร่น้ำมี ขึ้นเขียวจับ มีอายุการใช้งานปักมาน่าจะ ตั้งแต่เริ่มแรกของการ ก่อสร้างทางรถไฟสายอีสานใต้เลยนะครับ อยู่ตรงสวนชาวบ้านของครับผม นู่นทางรถไฟครับ จากหลักเขตตรงจุด ตรงนี้ จะห่างจากทางรถไฟมาประมาณ โอ้หลัก เขตรถไฟ กว้างเหมือนกันนะครับ น่าจะร่วมๆ40 เมตรได้นะครับนู่นครับหลัก เสาโทรเลข ของทางรถไฟสายอีสานใต้ แล้วก็ มาตรง จุดนี้ของหลักเขตที่ปักหมุดไว้อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูตัวหนังสือกันครับว่า เป็นตัวหนังสือโบราณนะครับ นี่ครับให้ดูชัดๆครับ แต่ ด้วยที่ อายุ ค่อนข้างที่จะนานแล้วก็ มีพวกตะไคร่น้ำมีอะไรมาจับอยู่มัน ทำให้อ่านออกอ๋ออันนี้ชัดครับนี้ชัด อันนี้ฟอร์ฟัน ชัดครับ เดี๋ยวลองเอานิ้วขีดครับเพราะว่ามันเป็นการ สลักลงในแท่งปูนครับ นิ้วขีดดูว่าแล้วเราจะรู้ว่ามันเขียนคำว่าอะไรนะครับ ปึ๊บ ตัวนี้สระเอครับผม ตัวนี้ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บอันนี้ขอไข่ครับ อันนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บหัวแตกต่อต่อครับ ตัวนี้ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บหัวแตกครับแล้วมีตรงนี้หน่อยนึงครับปึ๊บ เป็นต่อต่อเหมือนกันครับ อ่านเป็นคำว่าเขตครับแต่ใช้เป็นคำโบราณครับมีต่อต่อกรันครับเขตแล้วมีต่อต่อกรัน ข้างล่างนี้ก็จะเป็นเราลองขีดตามครับ ขีดตามร่องที่เขา สลักไว้ รอเรือครับ ตัวนี้โอ้ยักใหญ่ขึ้นครับ <laughs> ยักใหญ่ขึ้นครับ ฟึบฟึบ ฟึบฟอฟันครับแน่นอนครับรถไฟครับตัวนี้คือ ลอลิงครับผม กรมรถไฟหลวงครับผม โอ้ ตั้งแต่ยุคเป็นกรมรถไฟหลวงเลยนะครับ ถ้าอย่างนั้นก็หลักเขตนี้มีอายุมาไม่ต่ำกว่า100 ปีแน่ๆครับชัวร์ครับ โอ้เป็นบุญตาครับผมได้เห็นของโบราณครับผม อายุนับ100 ปีนะครับ